เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้หัวแตงกวาก็มากับเกม Legend of Perseus นะครับผม มาผมกับทุน300 บาทนะฮะ โอเคก่อนที่จะเล่นกันนะผมแตงกวาก็มีเว็บดีๆมาฝากแนะนำเพื่อนด้วยนะครับผม สำหรับเว็บ pg ให้เด็กนะครับผมคืนยอด1%ทุกการเดิมพันเลยแล้วก็ทำรายการปุ๊บปั๊บนะรองรับ wallet เพียงขั้นต่ำแค่บาทเดียวนะครับเพื่อนๆเราไปสนุกกันได้นะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดเลย โอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับ300 บาทอันนี้นะฮะเราก็จะค่อยๆทยอยกดไปก่อนนะครับผม เอาไป300 บาทนะเอา สำหรับ ก็ไม่อยากให้มันยืดเยื้อนะครับผมแล้วก็กดแบบวัดใจไปเลยนะ ทีนี้นะ มั่นใจว่ามันแตก เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า โอ้โห กดไปเดียวก็มาเลยเหรอ มาได้ มาถึงก็เข้าเลยอะไวมาก9หมุนนะครับผมหรือจะเข้าง่ายแตกง่ายหรือเปล่า โกถือว่ายังไม่ไหลนะ ตัวเจสวยงาม เฮ้ยตัวเอ มาพอให้ ขึ้นมา63 บาทแล้ว เหลืออีก3หมุน เอา โอ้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  โอ้ ตกง่ายตกไวจบแล้วจบเลยนะฮะ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผม63 บาท ดีกว่าไม่เข้าเลยนะ โอเค เลยทั้งเหรียญทั้งม้า ตัวเจกับตัวเคขโมยไปก่อน โอ้โห3 บาทกับ9 บาท เป็นหน้ากระดานไหอุ้ยไหเต็มจอเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเคยปะเคยเจอ เอ้า นี่มัน แตกข้างนอกเลยเนี่ย โอ้โหแตกข้างนอกนี่หนักกว่าค่ะเข้าที่เกมอีกนะครับผมเข้าที่เกมให้63 บาทเลย ยอด วันนี้โคตรปัง อันนี้จะซื้อต่อ โอเค โหได้กำไรไวมากนะครับผมได้แล้วเราก็หนีดีกว่านะครับอยู่ต่อเดี๋ยวแม่มาตามนะครับผม <laughs> ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับผมใครที่สนใจจะ เข้ากลุ่ม VIP ของหัวแตงกวานะครับก็มีรายละเอียดข้างล่างด้วยสามารถขอเข้ากลุ่ม VIP ได้ที่แอดมินนะครับผมมีกิจกรรมมีแจกของรางวัลกันทุกวันเลยนะฮะจะมีไลฟ์สดแจกของรางวัลกันด้วยนะครับผมเข้ามาเล่นกันได้แอดไลน์เข้ามานะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ